โอเคค่ะ อ่ะ ถ่ายรูปนะคะ Alright, one, two, three. เรียบร้อยไหมคะวิดีโอด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้เรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ ได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ And next, please be invite the ambassador of the Kingdom of the Netherlands to Thailand, Mister Remco van Wijngaarden. Please proceed on the stage. เรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูต ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะคะ ในวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงคนนักแสดงนะคะมืออาชีพในวันนี้มาให้เราได้ชมกันนะคะ And next, please be invite Chargé d'Affaires of the Embassy of Argentina, Mister Javier De Sico. Please proceed on the stage. เชิญค่ะ ท่านอุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยค่ะ And next, Miss Ingrid Halbreich, artist from Argentina. Please join on the stage. เชิญค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้บริหารนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณสรันทรอัศเวชค่ะ ท่านผู้บริหารสายงานบริหารธุรกิจ ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านค่ะ และลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณโสภิดา กิติโกมลสุขค่ะ ท่านผู้บริหารสายงาน Global Event Management สยามพารากอนค่ะ และต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณชัชวาลแสงปรีดีกรค่ะ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายสายงาน Credit Products Business Division ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐไทย จึงทวีสินค่ะ Marketing Manager จากแบรนด์อิงกุค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเอิบลาภศรีพิรมค่ะ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายสินค้าการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ And please be invite Carmen Shen, Joox Regional Director, please. And next, Ella Yuan, Joox Regional Manager, please. เอาละค่ะทั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมถ่ายภาพความประทับใจไปด้วยกันนะคะทุกท่านค่ะ และสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นี่คือการเปิดมหกรรมเทศกาลสงกรานต์สยามพารากอน Summersive Happiness in Full Bloom ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ And this is the official opening of the Siam Paragon Summersive Happiness in Full Bloom this year with the ultimate celebration of Songkran Festival together right here at Park Paragon. และงานนี้ค่ะเราจัดกันเจ็ดวันเต็มนะคะ ให้คุณได้ร่วมชุ่มฉ่ำไปกับความสุขนะคะ แล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายไม่ซ้ำกันทุกวันเลยนั่นเองค่ะ ก็สามารถมาร่วม celebrate กันได้เรียบร้อยกล้องด้านหลังนะคะ กล้องด้านหลังเรียบร้อยไหมคะ โอเค ด้านหลังนะคะ At the back camera, at the back over there with the guy who raised his hand. <laughs> At the back camera, one, two, three. โอเค เรียบร้อยนะคะ Thank you very much, ladies and gentlemen. Please give a big round of applause for our executive. ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านผู้บริหารด้วยนะคะ Thank you for your support. Thank you for making this happen. Thank you so much. ขอบพระคุณนะผู้บริหารนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงคิวของสองหนุ่มกันบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงคิวของสองหนุ่ม ดังนั้นก็แน่นอนเสียงที่เราเก็บเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ ระเบิดมันออกมาค่ะทุกคนค่ะ ปรบมือต้อนรับนะคะต้าห์อู๋ออฟโรดค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีจ้าเถิบมาได้นะจ๊ะแชร์ center กันได้สองคน
อ๋อ โอเคได้ได้ได้เชิญ center ได้เลย
เดี๋ยวพี่อยู่ริมๆได้ไม่เป็นไรนะคะ
โอโอเคครับ
เดี๋ยวป้าอยู่ริมๆ อะไรจ๊ะ มีอะไรติดหัวเอ้ยช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อยพี่ทำไม่ได้
พี่อ่า
อืม พี่ทำไม่ได้ มีอันมีมีสองสามอันเลยจ้ะนะจ๊ะ
จริงๆไว้ก็น่ารักดีฮะ
อ่าจริงๆพี่อู๋มีติดเต็มหัวเลยนะครับตอนเนี้ย
นั่นคือ
เราเล่นฮะแกล้งเขา
อื
อ้าว
เฉยๆไม่มีอะไรเลย
ม ไม่มีอะไรเลย
ครับ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงต้องบอกอันเนี้ยนักแสดงส่งตรงมาจากเนเธอร์แลนด์เลยนะ
โหคือต้องชื่นชมนะฮะกับการที่แบบว่าเขาแบบผมว่าเขาน่าจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยว่าเขาต้องทรงตัวตลอดเวลาใช่ไหมฮะเป็นเป็นผีเสื้อวันนี้ทั้งหกท่านแต่ว่าสิ่งที่ผมแบบว่า
อืม เออ เป็นผีเสื้อ อืม
impress มากๆเลยก็คือตอนที่ผมได้ร่วมโชว์ด้วยแล้วผมได้กลิ่น
อืม หรอ
กลิ่นความหอม
อ๋อ
ใช่ได้
เราได้กลิ่นผู้ชายคนนี้ไหม
ไอ้นี้ได้กลิ่นอยู่แล้วฮะอยู่ใกล้กัน
ใกล้ๆกัน กลิ่นมันจะแบบมีความละมุนอุ่นตุ้นอยู่แล้วประมาณนั้น
ถูกถูกต้องฮะ
อืมอ่ะแล้วคุณล่ะ เออ คุณจะให้เขาตอบคนเดียวไม่ได้นะคะ
รอจังหวะอยู่
รอรอจังหวะอยู่เออ
<laughs> คือจริงๆก็ก็รู้สึกแบบว่าประทับใจเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการแสดงที่ต้องบอกว่า perfect มาก เพราะว่า decorate ข้างนอกเป็นเป็นดอกไม้ใช่ไหมครับ ก็มี
ใช
ครับ
การแสดง่จากอ่าพี่ๆชาวเนเธอร์แลนด์เมื่อกี้มาเป็นผีเสื้อก็เลยทำให้ดูมีชีวิตขึ้นมามากขึ้น
อืม ใช่ นี
ยิ่งมีทุกๆคนอยู่ที่นี่เลยรู้สึกว่ายิ่ง
่
perfect มากขึ้นเลยที่นี่ที่ลานพาร์คครับ
ใช่ครับเพราะว่านอกนอกจากดอกไม้ที่จะเห็นตรงนี้แล้วยังได้เห็นหน้าทุกคนด้วย
ไม่อืม
เป็นความสดใสของดอกไม้เหมือนกัน
ไม่ ไม่กรีดไม่ได้นะ นี่คือเราจะพูดว่าทุกคนไม่กรีดไม่ได้นะ คือตอนนี้ทุกคนไม่ใช่ไม่กรีดนะ มัวแต่มองโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยมองหน้าคุณสองคนเนี่ยผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถืออยู่ตอนเนี้ยใช่ไหมกำลังเปิดโหมดวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่นะคะ
ครับผมถามเองตอบเอง
ถามเองตอบเองเพราะว่าทุกคนวันนี้คือเขามายืนรอนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ช่วงแบบที่นี่เราเปิดกี่โมงที่นี่เราเปิดสิบโมงใช่ไหม
ครับ
ตีสาม
ตีฮะ
ตีสามหมายถึงตีสามเนี่ยเขาเริ่มตื่น
ตี
แล้วเขา
อ๋อ
สามเริ่มสอง
ก็เริ่มอ่าเริ่ม
เป็นห่วงไม่ต้องรีบมา
โอเค
เออเขาตื่นอาบน้ำตื่นเต้นแล้วก็สิบโมงก็มาเดินช้อปปิ้งละ
ใช่ ครับ ได้
อ่าเดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ออกมายืน ทุกคนมายืนตอนที่ตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงจ๊ะตีห้าได้ยินเมื่อกี้มีคนตะโกนมาล้อเล่นเออ
ดี เช้าแต่ว่าถือว่ามาพารากอนนี่คือครบนะ เพราะว่ามาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเหนื่อยก็ไปตากแอร์เอ้ยรอนานก็ไปช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บก็ไปทานข้าวโอ้โห
ครบ ใช่เออ เออแล้วปีนี้การจัดงานเห็นไหมเหมือนเราอยู่ในทุ่งแบบแบบสวนดอกไม้ที่ต้องบอกว่าอลังการแล้วก็ทุกอย่างคือเราจัดธีมประมาณนี้
ครับ
รู้สึกยังไงตอนที่เราเดินเข้ามาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นธีมที่ค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่มากเลยนะ มัน bloom มันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างฉีกพอสมควรนะ
ก็จริงๆก็สมชื่อนะฮะสยามพารากอน Summersive Happiness in Full Bloom ก็คือเป็นแบบสวนดอกไม้ที่อยู่ในกรุงเทพอยู่กลางใจเมืองเลย
เออ ใช่ไหม อืม
ก็ถือว่าเหมือนเราได้มาอีกโลกหนึ่ง
อืม
เราได้แบบว่าโอเค เรามาช้อปปิ้งด้วยแต่เราได้แบบจุดที่เราได้ถ่ายรูปสวยๆ มีชิงช้า มีกลิ่นแบบรูปรสกลิ่นสัมผัสแบบครบมาหมดเลยฮะ
เออคุณล่ะ
ใช่ซึ่งซึ่งมันมาง่ายมากอย่างเช่น
อืม
ทุกคนเห็นเลยคือ บี ที เอส อยู่ข้างหลังแล้วตรงนี้คือใจกลางเมืองเลยแล้วแบบว่าเฮ้ยเราจะมาถ่ายรูปก็ได้
อือหือ อ่า
แล้ววันนี้ยาวไปถึงวันที่ สิบหก เลยแล้วก็มีศิลปินเนี่ยมาหมุนเวียนโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันเลย
ใช่ ใช
และคือแบบว่าถ้าร้อนๆก็เข้าไปช้อปปิ้งอย่างที่น้องออฟโรดบอก
่
ครับ
คือครบจบที่เดียวที่นี่จริงๆใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็มาได้อีกนะ
เออ อ่า
มาถ่ายรูปก็ได้เช้าๆแบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยสวยมาก
แอบถาม
ครับ
เนื่องจากว่าเราอยู่ในสวนดอกไม้ ถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นดอกไม้หนึ่งชนิด หรือว่าเป็นเราถือว่าเราจะเป็นดอกไม้อะไรดี อืมอ่ะให้คิดให้คิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้สักห้าวินาที
โอ้ จริงๆผมได้คำตอบเลยฮะ ถ้าตัวเองเป็นดอกไม้ผมคิดว่าตัวเองเป็นดอกโมกครับ
ดอกโมก
ใช่ คงแบบว่าหอมแบบพร้อมให้ทุกคนมาดมอะไรเงี้ย
โอ้
แต่เมื่อกี้คุณคุณตอบในวิดีโอว่าคุณจะให้ดอกโมกผม
ก็ผมผมไปเป็นดอกโมกแล้วผมให้พี่ไง
อ๋อ
ทุกคนคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เหมือนเราอยู่ในสวนดอกไม้ แต่ดิฉันคือวัชพืชนะคะ
ไม่แต่เขาตอบว่าเขาจะให้ดอกโมกผมจริงๆด้วยนะ
ใช่ รู้จักดอกโมกกันไหมครับ
เออ
ดอกโมกจะเป็นดอกสีอะไรเนี่ยอธิบายสิ
ดอกสีขาวจะคล้ายๆมะลิแต่ไม่ใช่
อ่า
จะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วมีกลิ่นหอม
และก้านจะยาวกว่า
ใช
ใช่ไหม
่ถูกต้องครับ
กลิ่นจะประมาณไหนไหนกลิ่นประมาณไหนต้าอู่กลิ่นดอกโมกเป็นประมาณไหน
ไม่รู้จริงๆฮะ
เออ
ไม่ใช่นะนี่คนไม่ใช่ต้นไม้
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อ
ไม่ใช่ดอกไม้
อ๋อผมไม่รู้ผมก็เลยลองดมดู
ถ้าใครอยากดมกลิ่นหอมๆแบบนี้ก็ต้องมาที่งานที่นี่แล้วใช่สยามพารากอนนะครับผม
ใช่
Summersive Happiness in Full Bloom
ก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวออฟโรดจะมายืนให้ทุกคนดม
ไม่ใช่ทุกคนได้ได้กลิ่นจากงานนี่แหละครับ
อ๋อ
อันนั้นคงเป็นไปได้ยากนิดนึงครับ
อ๋อ ไม่ไม่ยอมใช่ไหม คุณไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ใช่คือมันแปลกนิดนึงกับการเดินอยู่ดีเขามาดมอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้นี้นอกจากสวนดอกไม้นี่คือสวนขิงนะปลูกไล่ขิงไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ผมเป็นอะไรไม่รู้แต่ผมอยากเปรียบเทียบแฟนคลับแล้วกัน
อ่ะเป็นดอกไม้อะไร
เหมือนดอกทานตะวัน
ทำไม
สดใสเบ่งบาน
ใช่ทุกคนคือสดใสเบ่งบานเหมือนแบบว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยมองไปตรงเนี้ยเหมือนสวนทานตะวันจริงๆนะ
ใช่
พอหน้าทุกคนอยู่อย่างเงี้ย
ยิ้มแล้วหน้าบานเลย
มีความสุขไงฮะ
หมายถึงว่ายิ้มสดใสเบิกบานนะฮะ
เออ ใช่ ยิ้มแล้วหน้าบานเลยฉันจะดีใจดีไหมเนี่ยยิ้มแล้วหน้าบาน
เบิก เอ้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเบิกบานหน้าสวยหน้าหล่อกันหมด
อ่า
อ่
เออ
แน่นอน
า
เอางี้
ใช่
แล้วถ้าแฟนๆ ขอคนที่แบบเสียงดีเสียงเสียงแหลมมาเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบต้าอู่เป็นดอกไม้หนึ่งชนิด เธอคิดว่าต้าอู่คือดอกอะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่า
ดาวเรืองอะไรนะดาวเรืองดาวเรือง
ดอกดอกนีออนครับอ่าไม่เคยฟังอีกแล้ว
ดอกอะไรนะ อะไรอ่ะ
อ้าว
ขอโทษทีฮะ
ดอกไม้
เออ
พี่เคยฟังไหมจากดอกไม้ผู้ชอบ
ไหนละ ยุคไหนสมัยไหนร้องที่ไหนไหนพูดซิ
อ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยฟังคนที่ยิ้มอยู่เคยฟัง
เอาเขาหุบยิ้มเลยทันที
<laughs> แม่แอบหุบยิ้มกันใหญ่
เอางี้
คือตลกมาก
ขอ เออ
พอพี่อู๋พูดคนที่ยิ้มอยู่เนี่ยปุ๊บเขา
ไปใหญ่เลยนะ
เพลงอะไรอ่ะ
เก็บเก็บไม่อยู่เก็บไม่อยู่
เอางี้ขอหนึ่งแปดหนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์
ไม่ได้ไม่ได้จ่าย
อ๋อ
ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีโชว์ให้จัด
ไม่ได้จ่ายเลยครับ
มี
เต็มๆเลย
อ่า
ใช่ปะมีเพลงนี้มีเพลงนี้ด้วยปะ
ใช่ ไม่ได้เตรียม
ไม่
ไม่ได้เตรียมไว้แต่แต่ขอบคุณที่ให้ไอเดียมาสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาร้อง
เออ เออแต่ถ้าเราอ่ะคิดว่าเขาเป็นดอกไม้อะเราคิดว่าเขาเป็นดอกอะไร
ครับผม
โอ้โห
เออ คิดสิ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 ไม่ต้องอืมไม่ต้อง
ผมว่านะ
อะไร
ผมว่าเขาเหมือนดอกกุหลาบ
มันซับซ้อนเหรอหรือยังไง
เปล่าจับแล้วเจ็บมีหนามล้อเล่นไม่ใช่เขาดูโดดเด่น
อ่า
อ่า
และดูแบบว่าแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเวลานึกถึงวันวาเลนไทน์นึกถึงวันแห่งความรักหรือนึกถึงอะไรที่แบบเป็นต้าอู่เนี่ยก็ต้องเป็นดอกกุหลาบมันจะมีความร้อนแรงอยู่ในนั้น
เอออ่ะคิดยังไงคิดคิดยังไงที่เขาคิดว่าเราคือดอกกุหลาบ <laughs> ก็น้อมรับอะเนาะก็ดูไม่เถียงไม่ไม่อธิบาย
เอาเอาความเอาความจริงไหมตอบ
อ่ะความจริง
เพราะว่าเห็นเต้นกุหลาบแล้วเด้อล้อเล่นล้อเล่นล้อ
เอวหวานมาก
ล้อเล่นแต่ว่าเขาเหมือนดอกกุหลาบจริงเขาโดดเด่นมากฮะใช่เขาโดดเด่นมาก
เออ อ่าอะไรถ้าเราล่ะแต่เธอยิ้มอย่างเดียวเลยนะเธอยิ้มเธอดูภูมิใจเธอดูชอบเธอดูชอบกับคำตอบนี้ใช่หรือไม่
ก็ชอบก็ชอบครับชอบคำตอบนี้ครับ
ชอบคำตอบหรือชอบคนตอบ
ผมชอบของผมอยู่แล้ว แต่ถ้าให้เทียบเขาเป็นดอกกุหลาบไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
แต่ถ้าเทียบเขาเป็นดอกไม้ ผมเชื่อเขาเป็นดอกเดซี่นะ
เออ ว้าว
อุ้ย ทำไมครับ
ทำไม
เพราะพี่ crazy หมดแล้วใช่ปะ
แบบ อ่าก็คือจริงๆแบบว่าเขาเวลามองเห็นเขาเขาเหมือนรอยยิ้มน้อยๆของผมที่แบบว่า
ฉันบอกแล้ว เนาะ ไหนลอง ไหนลองยิ้มน้อยๆสิ ยิ้มน้อยๆ เออ
ไม่รู้ว่าก็ธรรมชาติก็ยิ้มแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเวลาเรานั่งมองดอกเดซี่อ่ะเนี่ยเวลาเรามองไปอย่างดอกนั้นนะมันรู้สึกว่าเราเห็นถึงความสดใส
อ่ะ
มันมีอยู่ใกล้ๆเรามีความสุขเสมอ
ฉันบอกแล้วฉันคือวัชพืช จริง
ไม่เป็นไร โอ้โห พี่วัชพืชเลยสวยขนาดนี้
ๆแหม
เอ
เรียกป้าเธอะลูกนะคะ
อ โอ้ย
วัชพืชจริง โอ้ยแต่ว่าวันนี้สองคนนี้เขาแบบปูความหวานกันมามากเลยนะ คือสวนดอกไม้ตอนนี้ต้องบอกว่าจากที่เห็นว่าเป็นสวนดอกไม้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ครับ
เป็นรังผึ้งนะคะ ตอนนี้น้ำน้ำหวานเต็มไปหมด
อ๋อเป็นรังผึ้ง
ใช่
จริง ๆ วันนี้ก็แบบเตรียมโชว์มาให้ทุกคนแบบว่านอกจากจะได้กลิ่นแล้วอยากให้ทุกคนมาลอง taste ด้วย
ว้าว
อ่า
เทสอะไร นี่คนข้างๆมีคนเครื่องหมายคำถาม
เป็น product ใหม่ของพวกเราเองฮะ
ใช่ นี่นะฮะที่ออกมา
Free marketing
marketing นิดนึง
ไม่มีไม่มีครับ
เออ ชอบชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนน่ะ จะขออนุญาตลงไป touch up ซับหน้ากันเล็ก
ใช่
ไป
น้อย
เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ใหม่
ไปทำอะไรนะครับ
touch up
ชึบ
touch up
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
มาจากคำว่า
touch up
yeah that's great
yeah
yeah
งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนขอไป touch shop ก่อนนะฮะ
เอ่อ
เดี๋ยวเราขึ้นกันมาใหม่
โอเค see you นะจ๊ะ
Ladies and ladies and gentlemen, please wait a moment for the next show.
เออ
We are
เออ
yeah
going to touch up.
touch shop
touch up touch up โอเค
ครับ
แต่ว่าไม่น่าพาสองเด็กสองคนนี้เล่นเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ก่อน
อ๋อ
วิธีการเซลฟี่เราจะต้องทำยังไงคะหันหลังอ่ะเซลฟี่ yeah
ใช่ นี่เลยครับผม
Selfie.
ใช่ เราจะต้องเซลฟี่ก่อนนะคะ ทุกคนด้านล่างนะคะ เคลียร์หน้าเคลียร์ผมนะคะเออเติมลิปหน่อย เติมแก้มหน่อย เห็นค่ะ เห็นแน่นอน เห็นไปถึงข้างหลังตรงนู้นเลย เหล่าทุ่งดอกทานตะวันทั้งหลายนะคะ ด้านหลังมองเห็นแน่นอน เดี๋ยวเราขออนุญาตเซลฟี่กันก่อนนะคะ ปล่อยน้องไป touch up นะคะ